สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน EP ที่ 110 ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะพูดถึง 5 สิ่งนะครับที่ควรทำก่อนที่ชีวิตจะสายไปนะครับ จากหนังสือชีวิตที่ร่างเองนะครับของพี่เอนิ้วกลมนะครับ ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า ทำให้ เราเนี่ย สามารถรู้ว่าเราควรจะ ใช้ชีวิตยังไงนะครับเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยได้พูดถึงการตระหนักนะครับว่ายังไงเนี่ย วันหนึ่งชีวิตเราก็ต้องสิ้นสุดนะครับ ซึ่ง5สิ่งนี้นะครับเป็นการเรียนรู้จากคนที่ผ่านชีวิตมานานนะครับแล้วก็ได้มองย้อนกลับไปนะครับ เป็นเรื่องราวของ ดร.จอห์นนะครับ เขาเนี่ยลงทุนลงแรงสัมภาษณ์ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ถึง 105 ปีนะครับ แล้วก็ คัดสรรนะครับ กลุ่มคนนี้เนี่ยมาจาก 15,000 คนนะครับคัดมาเหลือ 235 คนนะครับเพื่อค้นพบ ความลับ 5 ข้อนี้นะครับที่ต้องทำนะครับก่อนตายซึ่งเขาก็ได้มาสกัดนะครับเป็นถ้อยคำได้ 5 ข้อนะครับก็เป็นจุดร่วมในคำตอบของคุณปู่คุณย่า200กว่าคนนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ย ให้จริงแท้กับตัวเองมากขึ้นนะครับข้อ 2 ให้เสียงมากขึ้นนะครับ ข้อ 3 รักมากขึ้นนะครับข้อ 4 อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย ให้มากกว่ารับนะครับซึ่งแต่ละข้อเนี่ย มี คำอธิบายยังไงนะครับคำถามเรื่องความจริงแท้กับตัวเองนะครับข้อแรกเนี่ยให้จริงแท้กับตัวเองมากขึ้นเนี่ยคือ วันนี้หรือสัปดาห์นี้เนี่ย มีช่วงเวลาไหนที่เราใช้ชีวิตสอดคล้องกับตัวตนภายในของเราอย่างแท้จริงบ้างนะครับ เรายอมคนอื่นมากไปไหมนะครับเราทำตามคำสั่ง ทั้งที่ไม่เต็มใจไหมนะครับเราช่วยเหลือทั้งที่ตัวเองก็เหนื่อยล้าหรือเปล่านะครับแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยเกิดจากความต้องการที่แท้จริง ของเรามากแค่ไหนนะครับเรายังอยากเป็นคนอื่นอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าเสียงของสื่อและสังคมสั่นคลอนความมั่นคงในตัวเองไปสักแค่ไหนนะครับก็จะเป็น คำถามที่ช่วยให้เราตระหนักได้ว่าตอนนี้นะครับเราจริงแท้กับตัวเองมากแค่ไหนนะครับเรื่องของการที่ เสี่ยงมากขึ้นนะครับจากคำแนะนำของ ผู้อาวุโสนะครับคำถามที่จะช่วยทบทวนได้เนี่ยก็จะเป็น ว่าวันนี้นะครับหรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยความกลัวมากแค่ไหนนะครับ ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นมากแค่ไหนนะครับถ้ากล้าหาญขึ้นเราจะตัดสินใจ เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับเรากำลังสร้างสถานการณ์ที่จะเสียดายในอนาคตอยู่ไหมนะครับเราตอบสนองต่ออุปสรรคยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ช่วยให้ ทบทวนตัวเองนะครับว่าวันนี้เราเสี่ยงมากขึ้นนะครับหรือว่าเรายังกลัวความเสี่ยง นะครับส่วนข้อถัดมานะครับเรื่องของ รักมากขึ้นนะครับคำถามที่จะช่วยให้เราตระหนักเนี่ยก็จะเป็นว่าวันนี้นะครับหรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีเวลาให้ ความสัมพันธ์รอบตัวมากแค่ไหนนะครับเราเมตตาต่อ คนใกล้ชิดหรือว่าโหดร้ายใส่เขานะครับเราสร้างความรู้สึกดีให้คนที่ผ่านเข้ามาเจอกันบ้างไหมนะครับ เราให้อาหารตัวตน ด้าน ความอ่อนโยนหรือว่าให้อาหารตัวตนด้านความแข็งกร้าวนะครับ ก็จะเป็นคำถามทบทวนในเรื่องของการรักมากขึ้นนะครับถัดมาในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะครับคำถามที่จะช่วยทบทวนเราเนี่ยคือวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้นะครับเรามีสติอยู่กับสิ่งที่ทำมากแค่ไหนนะครับ เราสัมผัสรับรู้สิ่งรอบตัวมากแค่ไหนนะครับแสงกลิ่นรสลมเย็นความรู้สึกในใจนะครับเรา หลงกังวลไปกับเรื่องในอดีตและอนาคตบ่อยแค่ไหนนะครับเราตื่นมาด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ ยังมีชีวิตอยู่เรามีความสุขกับคนตรงหน้าอย่างเต็มที่บ้างไหมนะครับ เราจะเพิ่มทักษะและโมเมนต์เหล่านี้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับส่วนคำถามที่ช่วยให้ทวนในเรื่องของเราเป็นคนที่ให้มากกว่ารับหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นคำถามประมาณว่าวันนี้นะครับหรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราได้ทำอะไรให้โลกรอบตัวดีขึ้นบ้างนะครับ แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีนะครับเราได้สร้างผลกระทบที่ดีกับผู้อื่นบ้างไหมนะครับเราได้มอบอะไร ให้กับใครบ้างกำลังใจเวลารอยยิ้มน้ำใจความช่วยเหลือหรือสิ่งของ เราสามารถเพิ่มเติมบทบาทผู้ให้ได้อย่างไรบ้าง นะครับ ซึ่ง สำหรับพี่เอนะครับเขาบอกว่า5คำแนะนำนี้เนี่ยรวมถึงคำถามเนี่ยเป็นเหมือนขุมทรัพย์เลอค่าสำหรับข้อสอบวิชาชีวิตนะครับแล้วก็พี่เอก็เชื่ออย่างยิ่งว่าถ้าเกิดว่าเรา เดินไปขอคำแนะนำจากคนที่อยู่มานานเนี่ยก็จะได้ข้อคิดทำนองนี้นะครับด้วยภาษาและตัวอย่างที่ ต่างไปในรายละเอียด นะครับก็สรุปนะครับมี5ข้อนะครับที่คุณปู่คุณย่านะครับหรือว่าผู้อาวุโสเนี่ยที่เขาคัดมาแล้วจาก 15,000 คนเนี่ย มีจุดร่วมนะครับที่เขาแนะนำอะไรบ้างนะครับ5อย่างนะครับ ให้ เรานะครับจริงแท้กับตัวเองมากขึ้นนะครับ ให้เราเสี่ยงมากขึ้นนะครับให้เรารักมากขึ้นนะครับ ให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นและสุดท้ายคือให้เราเป็นผู้ให้นะครับมากกว่ารับนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะครับเกี่ยวกับ5สิ่งที่ควรทำก่อนสายเกินไปนะครับ ซึ่งในหนังสือของพี่เอ๋เนี่ยชีวิตที่ร่างเองเนี่ยก็จะมีหลายบทมากนะครับเป็น3 part ใหญ่ๆนะครับซึ่งผมก็จะหยิบมาเล่าบางบทเท่านั้นนะครับแล้วก็ผมมองว่าแต่ละบทที่ผมไม่ได้เล่าเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ผมก็จะหยิบ มาเล่าในเรื่องที่ส่วนตัวแล้วผมชอบแล้วก็อยากจะแนะนำให้ไปซื้อมาอ่านกันนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าครับกับ GreatToTalk สวัสดีครับ